คนยังรู้สึกกับงานไม้ไผ่ว่ามันไม่น่าจะทำให้ดูดีได้หรือให้ดูมีราคาได้ก็มีการโทรไปหาลูกค้าอะไรเงี้ยว่าเอออยากขอเข้าไป present หน่อยเราทำงานไม้ไผ่เนี่ยเขาก็บอกอ๋อที่นี่ไม่ใช้งานไม้ไผ่มันไม่ค่อยเหมาะ Bambunique นะครับจริงๆแล้วมันจะมีคนถามว่าทำไมผมถึงเลือกทำงานไม้ไผ่จุดเริ่มต้นจริงๆที่เรารู้สึกเองนั่นคือเรื่องของ passion มากกว่าแล้วก็ผสมกับความท้าทายเล็กๆน้อยๆที่เรารู้สึกว่าทำไม ไม่ค่อยมีคนเอาวัสดุธรรมชาติมาทำเป็นผลิตภัณฑ์สักเท่าไหร่และยิ่งเป็นวัสดุที่มาจากพื้นถิ่นของไทยเองแล้วเนี่ย ไม่ค่อยมีคนที่จะเอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์ที่สร้างมูลค่าสักเท่าไหร่นะเราเลยคิดว่าน่าจะลองเอาพวกวัสดุธรรมชาติพวกนี้ มาลองทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็เลยมาเจอว่าน่าจะเป็นงานไม้ไผ่เราก็เลยคิดว่าตัวนี้น่าจะเอามาแปรรูปแล้วก็ทดลองทำเป็นวัสดุที่สามารถที่จะสร้างมูลค่าได้ คนส่วนใหญ่มักจะมองไม้ไผ่ว่าเป็นวัสดุที่ดูราคาถูกแล้วก็ดูไม่น่าจะทนแล้วก็คนจะรู้สึกว่าไม้ไผ่เนี่ยมันต้องเป็นเรื่องมอดเรื่องแมลงที่กินแน่นอนเราก็เลยคิดว่านี่แหละคือความท้าทายว่าเราต้องหาทางที่จะแก้ปัญหาพวกนี้ให้ได้มันก็เลยมีการค้นคว้าเรื่องของการที่ทำพวกทรีทเมนต์ต่างๆการแช่น้ำยาการมอดการอบป้องกันมอดพวกนี้มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นว่าเราจะต้องแก้ปัญหาในส่วนที่คนส่วนใหญ่กังวลก่อน พอผ่านตรงจุดนั้นได้แล้วเราก็รู้สึกว่าโอเคมันก็จะก้าวไปต่ออีก step หนึ่งที่คิดว่างานไม้ไผ่เนี่ยมันน่าจะตอบโจทย์ของการนำไปใช้ได้อีกระยะหนึ่งก็เป็นการพัฒนาไปสู่ของการแปรรูปมากขึ้นครับ ตอนที่เราทดลองไม้ไผ่มาเรื่อยๆนะครับเรามาเจอว่าไม้ไผ่เนี่ยค่อนข้างมีความยืดหยุ่นมันสามารถที่จะเอามาดัดได้มาทำเรื่องของการอัดผสานได้หรือการที่จะมาทำเป็นคว้านรัดโดยที่ตัวไม้ไผ่เนี่ยข้อดีของมันคือมันมีเรื่องของเส้นใยไฟเบอร์ที่ค่อนข้างจะยาวพอเรามาทำในการแปรรูปในลักษณะของการบีบอัดการดัดพวกนี้แล้วเนี่ยมันทำให้เกิดเทคนิคใหม่ๆขึ้นมาจนถึงขบวนการที่น่าจะเป็นวัสดุที่มาทดแทนพวกการใช้ไม้ไม้จริงหรือไม้เบญจพรรณที่ต้องใช้เวลาในการปลูกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีถึงจะมานำมาใช้ได้แต่ไม้ไผ่เองเนี่ยมันสามารถที่จะปลูกในอายุที่ประมาณ สามถึงสี่ ปีเนี่ยเราสามารถที่จะตัดมาใช้ได้ละ ของ Bambunique เองเนี่ยเราจะเน้นเรื่องของการ represent เป็น exhibition เป็น trade fair ทั้งในประเทศและต่างประเทศเพื่อแสดงศักยภาพว่างานไม้ไผ่เนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้างเพราะถ้าเกิดเราพูดว่าเฮ้ยเราเป็นวัสดุไม้ไผ่นะเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่คนจะนึกภาพไม่ออกเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการให้คนรู้จักหรือเพื่อการทำตลาดให้เห็นชัดเจนก็คือการสร้าง visibility ให้ลูกค้าเห็นว่างานไม้ไผ่เนี่ยพอมันทำออกมาด้วยการนำความคิดสร้างสรรค์มาผสมผสานการใช้เทคนิคหรือโน้ตฮาวต่างๆที่มีความร่วมสมัยเนี่ยมันสามารถที่จะทำให้งานไม้ไผ่ดูแตกต่างจากเดิมๆไปได้ เราตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราอยากจะทำให้มันเป็น sustainable ก็คือให้ทั้งธุรกิจเป็น sustainable ให้ทั้งแบรนด์เป็น sustainable รวมถึงเรื่องของการยอมรับต่างๆเนี่ยไปในจุดที่ เราแค่บอกว่าเราเป็นวัสดุไม้ไผ่แล้วทุกคนอ้าแขนรับได้ทันที โดยไม่เกิดคำถามว่ามันจะแข็งแรงพอหรือเปล่า มันจะดีเหรอ หรือมันจะมันจะใช้งานได้ดีเหรอ เราแค่อยากจะบอกให้หลายๆคนที่รู้จักงานไม้ไผ่ให้รู้จักมากขึ้น ให้เข้าใจมากขึ้น แล้วก็ให้เรียนรู้กับมันมากขึ้นว่าจริงๆแล้วไม้ไผ่มันทำอะไรได้มากกว่าที่คิด